ทำงาน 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 ทำงานทำ
พอ
ให้หนูช่วยนะคะ เฮ้ยให้ผมช่วยไหมครับ
ดีครับ
ไป เออเออ เออ ไป โอ้พี่นี่แข็งแรงสุดยอดเลยนะครับ
น้องดีเซลเต็มถังพี่ต้องไปอีกไกล
ได้ครับพี่จัดหนักจัดไป
โอเค
พอแล้วครับ คันนี้ประหยัด เพียเหรอพักก่อนไหมพี่
ไม่เป็นไร จะถึงบริษัทแล้ว เฮ้อ ว่าแต่ ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเพราะผมคือคู่หู FRR ฮา
ตาสว่างเลย
ไป สวัสดีครับผมเชคู่หู FRR ฮาฮิว วันนี้นะครับผมอยู่ที่หจก.อัจฉริยะคอนโทรลที่วังน้อยอยุธยาครับวันนี้ผมมีนัดกับผู้บริหารและตอนนี้ทีมงานของเราอยู่ด้านในแล้วครับตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแขก
พี่ธวัฒน์
ครับ
คุณธวัฒน์โพธิคำผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดอาชญาคอนโทรลนะคะ
ผมทอดโพคำ ปกติขับรถหกล้ออยู่ แล้วก็มามาขับรถแล้วก็มาเป็นผู้รับเหมาปีสองพันร้อยสามสิบหกเป็นผู้รับเหมาตอนนี้รถมันไม่พอ ก็ ไปซื้อรถที่ซอแสมคนปีสองพันร้อยห้าสิบสั่งเข้ามาตั้งแต่ เอ็น คิว อาร์ เอฟ ที อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรง จนมาถึงปัจจุบันนี้มาถึงรุ่น เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบพัฒนาขึ้นมาก็ทั้งหมดมีประมาณสามสิบสองคันตอนนี้ของ Isuzu ที่ที่สั่งจากซอแซมคนที่เดียวโดยคุณแขก
ค่ะ อ๋อขอบคุณมากค่ะกี่ปีแล้วคะพี่ธวัฒน์จำได้ไหมคะ
ประมาณสิบห้าปีครับบอกได้ว่าซอแซมคนเจ้าเดียวที่ออกรถมาครับ FR นี่
ค่ะ
บริษัทคิวคอนอิฐมวลเบาลักษณะรถเนี่ยมันเข้ากับโรงงานเขาพอออกรถมาพนักงานชอบระบบเบรกระบบรถเบาประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันอันดับหนึ่ง
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ผมเหนือจากการประหยัดน้ำมันผมเนี่ยวิ่ง หกจุดแปด กิโลต่อหนึ่งลิตรถึงเจ็ดรถหนักนะแล้วรถเบาก็ไปถึงแปดกิโลเลย
ค่ะ ค่ะ โอ
นี่ทำให้พนักงานผมก็ผมก็คืนกำไรให้เขาว่าถ้าคุณวิ่ง
้
หกจุดเจ็ด คุณวิ่งไป หกจุดแปด หกจุดเก้า คุณสามารถหักน้ำมันลิตรหนึ่งยี่สิบสองบาทผมคืนให้เขาไปเลยรถไม่ต้องขับแรงประหยัดค่าใช้จ่ายเครื่องเบรกมันก็ save ไปด้วยในตัว
ค่ะอะไหล่หาง่ายไหมคะ
เอาโหอะไรหาง่ายฮะแล้วไม่แพงอะไรก็มีความประทับใจก็คือเวลาถามไปก็ตอบมาแล้วก็ให้ความตรงไปตรงมาเราก็มั่นใจตรงนี้แล้วก็พอจากจะออกรถสองคันสี่คันหกคันก็ออกออกออกมันก็ผ่านตลอดก็ทำกันมาด้วยดีด้วยความสบายใจทางตอนนั้นคนก็บริการเรื่องอะไรเรื่องรถเสียรถซ่อมก็ให้ความอนุเคราะห์ให้กับบริษัทเราเป็นอย่างดีก็ขอให้ความเป็นมาจริงใจที่มาสิบกว่าปีทุกวันนี้ก็ขอให้มันเหมือนเดิมขอให้ทำอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ งั้นขอบคุณพี่ธวัฒน์มากนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อยินดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
เอาตามมาดูกันว่ารถคันนี้มันเป็นเหมือนที่ผู้บริหารบอกหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำมันกว่า คัสซีใหญ่กว่า น้ำหนักบรรทุกมากกว่า พร้อมทั้งศูนย์บริการมากกว่าฮ่า